โอ้เห็ด
สามไข่บักใหญ่ไหม
<laughs> สวัสดีครับผมพี่น้อง กลับมาพ้อกันนี้แล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ย้ายโคกใหม่มาเด้อพี่น้องมาทั้งภูบังเฮยไปครับ ลองมาหายางเลาะเบิ่งพี่น้องว่าสิพ้อบ่ หา แค่เห็ดเผาะเบิ่งครับ เพราะว่าทางนี้ฝนตกดีอยู่พี่น้อง บ่เห็น บ่ค่อยเห็นหรอกครับ นี่รอเบิ่งจากเขาเหรอครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าคือบ่ แต่ดินก็เปียกดีอยู่ครับ ไปครับเราไปลุยเบิ่งนำกันครับ มามีเห็ดบ่พี่น้อง ดินแตกเห็ดอูยูอยู่พี่น้อง อืม ดอกเดียวโคโล อืมเม็ดจังหน่อยอยู่พี่น้อง เสร็จเลย แตกอูยูอัญญาที่ดิน เม็ดน้อยๆครับ อืมดินแตกโอจูจีอยู่พี่น้อง บาด พี่ครับ ตาขวดด้วยใช่พี่น้อง บาทหนึ่งครับ ได้หลายดอกอยู่ อืม เอาลากขึ้นมาโลดไปนี่พี่น้อง พี่ พี่ครับ มีอีกบ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งนะพี่ครับ เห็นบ่ อุจูเดียวนะพี่น้อง หูน่ะ พี่ครับ มองแล้วอุ้งอยู่พี่น้อง ดอกเดียวโคโลพี่น้อง วัดเดี๋ยวพี่น้อง ที่หาดอกครับเห็ดเผาะดอกอ่อนๆพี่ อืม นี่ครับ นี่ครับ อันโพก็มีแล้วครับเนี่ย ดอกเดียวเลย โพดอกเดียวก็เป็นพี่น้อง พอดพี่น้อง โอ้จูนึงครับ เบิดไปไหม เบิดแล้วครับ พี่พี่น้อง แตกอีกแล้วครับ สองดอก อยู่ลึกขนาดนะครับ พี่มาเบิ่งนะพี่ครับ สองในพี่น้อง โอ้สามอยู่ ในบักง่ายครับ เห็ดเผาะเม็ดอ่อน ปูสองดอก ดอกเดียวตัวนะ ดอกเดียว ดอกเดียวคูโล
ดอกเดียว
<laughs> มึงวะ ขวดขึ้นมาเป็นเงาเพกวะเนี่ยโอ้ เงาเพกได้เห็ดเผาะคักนี่แหละ จุ่มลาหกดอกอยู่ไหม <laughs> นี่ครับ ดอกกำลังงามๆ โอ้ขาดครึ่ง นี่ครับอ่อนๆเลย มาพี่น้อง มาพรพูแล้วนะครับ พี่ครับ โอ้เม็ดใหญ่ขนาดพี่น้อง พี่ครับ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ พี่อีกเม็ดหนึ่ง นี่ได้เคลียร์มันก่อนพี่น้อง นี่ครับ อืมโผล่เลยพี่น้อง สองเม็ดครับ สามเม็ด ไก่พี่พี่น้อง นี่ครับ อืมมันดอกน้อยแท้ สามสี่ดอกอยู่ครับ นี่ครับ สองสามอยู่ ดินแตก สี่ สี่ดอกพี่น้อง นี่ครับ อุยุอีกแล้วพี่น้อง สองในครับ สามสี่อยู่ หาอยู่พี่น้อง นี่ครับ เม็ดเดียวขอลอยพี่น้อง อืมพี่น้องมึง มึงนั่นนี่ครับ สอง สองเม็ด พี่ทั้งพี่ครับ โอ้เห็ด
สามไข่บักใหญ่ไหม เห็ดเผาะ
นี่พี่น้อง หาใคร มันเป็นเม็ดนะหมูเดียวนะ แบบ ขาวจันฟ้านี่คุณ
อ้อมโพนอยู่
โอ้
อ้อมโพนเลย
บ้า พอแต่ทำนี้นี่ว่า นั่นพวกนี้นะ
ที่แรกพ่อแบบใดพุ่น
ดินแตก
อุยุอยู่เด้อพี่น้อง
ป้าดินแตกก็มีเพิ่นก็บ่พ่อเพิ่นบ่
มาพออีกแล้วครับ นี่พี่น้อง ห้อยยังกัดมูนี่ครับ อืม แมง แมงเจาะพี่น้อง พี่ครับ อีกสามดอก เบิดแล้วเตะ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งพี่อีก ดินแตกครับตั้ง นี่พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งเม็ดใหญ่เม็ดน้อยพี่น้องเลย โอ้ นี่ครับ อืม เป็นดินทรายครับ โคตรพ่อเลยพี่น้อง หมดแล้วเต็ หมดแล้วครับ เอา ทำไมมันไม่เห็นดอกเห็ดอ่ะ ทั้งพี่ครับ สามดอก มาพี่น้องมาเนี่ย ฟอดเพีย อาญาอยู่พี่น้อง พี่ครับ พี่ครับ พี่พี่น้องอู้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนนี่ครับ สาม สามเม็ดพี่น้อง นี่ครับ อูยูอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ สองเม็ด ดินแตกอีกแล้วพี่น้อง อู้ พี่ครับ นี่ยอดไม้ นี่พี่น้อง พี่ครับ หลายเม็ดอยู่ครับ เอาละครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ที่กลับบ้านแล้วครับ ผลงานเราครับ ได้ประมาณห้าหกขีดเลยพี่น้อง ว่ามื้อนี้มาประเดิมปลาไหมครับ ผู้บังเฮยแถวบ้านเลยพี่น้อง ถือว่ามามื้อแรกอะ สาวปลาเบิ่งก่อนครับก็ส่ง พอได้อยู่พี่น้อง เอาละครับผม ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นว่าจะมาอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ คลิปนี้เอาไว้ทำเนียก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีครับ